ระยับอยู่เทิงคอนโดนี่แหละค่ะ เห็นอยู่ค่ะไฟระยิบระยับอยู่เทิงคอนโดนะคะ แต่ว่าดาวบ่มีค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศยามมื้อคืนของเมืองฮ่องกงเนาะค่ะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มที่รถตู้รถเก๋งพากันแล่นอยู่ไล่ๆไล่ๆอย่างนี้แล้วค่ะ เป็นที่เล่นกีฬาอีกหม่องหนึ่งของเด็กน้อยอะค่ะ ชมบรรยากาศยามมื้อคืนของเมืองฮ่องกงแล้วก็ของสวนสาธารณะเมืองฮ่องกงค่ะ นี่ก็เป็นดาวบ่มีนี่ค่ะ จะเห็นอย่างนี้แหละค่ะ เห็นไฟระยิบระยับอยู่นำคอนโดนี่แหละค่ะ พุ้นนะคะรถเมล์นะของเมืองฮ่องกงนะคะ เมืองฮ่องกงนี่เขาเจ้าตั้งฉายาว่าเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยมาเล่นในเบิ่งดีๆค่ะ เด็กน้อยชอบเข้ามาเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกมื้อนี้ฝนตกค่ะเลยบ่มีผู้ใดลงมาเล่นยายน้อยก็เลยบ่มีดาวคือเมืองไทยเฮาดอกค่ะนี่บ่มีดาวเลยค่ะนี่ก็คือบรรยากาศยามมื้อคืนของเมืองฮ่องกงเนาะค่ะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มมีคนนั่งอยู่เด้อค่ะเมื่อคืนก็ได้ มีคนนั่งค่ะเนี่ยมีคนนั่ง มีคนมาใช้บริการเมื่อคืนคือกัน นี่ก็คือบรรยากาศยามมื้อคืนของเมืองฮ่องกงเนาะค่ะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเลยค่ะ คนให้บริการตลอดทั้งคืนเลยค่ะ รถเมล์สองชั้นเมืองฮ่องกงนะคะแล่นลิดๆเห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เขาเจ้าเรียกนี่ค่ะท้องฟ้าเมืองฮ่องกงบ่มีดาวคือเมืองไทยเด้ค่ะแล่นลิดๆเห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เขาเจ้าเรียกเมืองบ่รู้จักหลับค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ตลอดทั้งคืนทั้งวันเลยค่ะ รถนี่ก็แล่นหมด ชมบรรยากาศยามมื้อคืนของเมืองฮ่องกงแล้วก็ของสวนสาธารณะเมืองฮ่องกงค่ะ นี่ก็เป็นระยับอยู่เทิงคอนโดนี่แหละค่ะ เห็นอยู่ค่ะไฟระยิบระยับอยู่เทิงคอนโดนะคะ แต่ว่าดาวบ่มีค่ะ ในนี่ก็เป็นหม้องออกกำลังกายของ นี่ค่ะท้องฟ้าเมืองฮ่องกงบ่มีดาวคือเมืองไทยเด้ค่ะผู้สูงวัยค่ะ นี่ค่ะข้างในเนี่ย ยายน้อยพาไปทางไหนไปทางนี้เนาะ ออกมาทางนี้ พาท่านผู้ชมมาชม นี่ค่ะ มีคนนั่งอยู่เลยค่ะ เมื่อคืนก็ได้ มีคนนั่งค่ะ เนี่ย มีคนนั่ง มีคนมาใช้บริการเมื่อคืนคือกันยามมื้อแลงเด็กน้อยเพิ่นสิพากันมาฝึกอยู่นี่แหละค่ะ มาฝึกมาเล่นอยู่นี่แหละ เด็กน้อยค่ะเด็กน้อยมาเล่นในเบิ่งดีๆค่ะ ยายน้อยชอบเข้ามาเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตกค่ะเลยบ่มีผู้ใดลงมาเล่น ยายน้อยก็เลยยามมื้อแลงเด็กน้อยเพิ่นสิพากันมาฝึกอยู่นี่แหละค่ะ มาฝึกมาเล่นอยู่นี่แหละบ่มีดาวคือเมืองไทยเฮาดอกค่ะ นี่ บ่มีดาวเลยค่ะ แล่นสกีแล่นขึ้นไปนำข้างๆฝานั่นนะคะ ยายน้อยเอิ้นบ่เป็นค่ะ นี่แหละค่ะกว้างมากค่ะ ยิบระยับอยู่เทิงคอนโดนี่แหละค่ะ เห็นอยู่ค่ะไฟระยิบระยับอยู่เทิงคอนโดนะคะ แต่ว่าดาวบ่มีค่ะ บ่เห็นดาวค่ะ เห็นตั้งแต่อัน ไฟระดี แล่นลิดๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เขาเจ้าเรียกบ่มีดาวคือเมืองไทยเฮาดอกค่ะ บ่มีดาวเลยค่ะ แล่นเล่นเล่นแล้วก็สิแล่นขึ้นน้ำค้างนี่แหละค่ะ แล่นขึ้นน้ำค้าง กำแพงเนี่ยค่ะ เนี่ย เฮ็ดดีๆด้วยค่ะ พุ่นนะคะ บรรยากาศยามมื้อคืนกันสกีแล่นขึ้นไปนำข้างๆฝานั่นนะคะ ยายน้อยเอิ้นบ่เป็นค่ะ นี่แหละค่ะกว้างมากค่ะ เมืองบ่รู้จักหลับค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ตลอดทั้งคืนทั้งวันเลยค่ะ รถนี่ก็แล่นหมดเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยมาเล่นในเบิ่งดีๆค่ะ เด็กน้อยชอบเข้ามาเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตกค่ะเลยบ่มีผู้ใดลงมาเล่น ยายน้อยก็เลยเนี่ยค่ะ เพิ่น ให้บริการตลอดทั้งคืนเลยค่ะ รถเมล์สองชั้นเมืองฮ่องกงนะคะเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยมาเล่นในเบิ่งดีๆค่ะ ยายน้อยชอบเข้ามาเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตกค่ะเลยบ่มีผู้ใดลงมาเล่น ยายน้อยก็เลยระยับอยู่เทิงคอนโดนี่แหละค่ะ เห็นอยู่ค่ะไฟระยิบระยับอยู่เทิงคอนโดนะคะ แต่ว่าดาวบ่มีค่ะ ที่ รถตู้รถเก๋งพากันแล่นนี่ลายๆลายๆอย่างนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าเมืองฮ่องกงบ่มีดาวคือเมืองไทยเด้ค่ะ เด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยมาเล่นในเบิ่งดีๆค่ะ เด็กน้อยชอบเข้ามาเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตกค่ะ เลยบ่มีผู้ใดลงมาเล่น ยายน้อยก็เลยขึ้นนี่เลยค่ะ รถนี่ บ่ว่าสิเป็นรถไฟฟ้าน้อยหรือว่ารถเมล์เนี่ยค่ะ นะ ก็สิแล่นอยู่จั่งซี้แหละค่ะ หมดคืนนะคะ แล้วก็มีสูงวัยค่ะ นี่ค่ะ ข้างในเนี่ย ยายน้อยพาไปทางไหน ไปทางนี้เนาะ ออกมาทางนี้ รถเมล์สองชั้นค่ะ รับส่งผู้โดยสาร ตลอดทั้งคืนเลยเด้อค่ะนี่ รถเมล์อันสองชั้นนี่ พาท่านผู้ชมมาชม นี่ค่ะ ยามมื้อแลงเด็กน้อยเพิ่นสิพากันมาฝึกอยู่นี่แหละค่ะ มาฝึกมาเล่นอยู่นี่แหละ นี่ค่ะ ท้องฟ้าเมืองฮ่องกงบ่มีดาวคือเมืองไทยเด้ค่ะ มีคนนั่งอยู่เด้อค่ะ หมดคืนก็ได้ มีคนนั่งค่ะ เนี่ย มีคนนั่ง มีคนมาใช้บริการหมดคืนคือกัน คืนนี่เลยค่ะ รถนี่ บ่ว่าสิเป็นรถไฟฟ้าน้อยหรือว่ารถเมล์เนี่ยค่ะ นะ ก็สิแล่นอยู่จั่งซี้แหละค่ะ หมดคืนนะคะ แล้วก็ระยับอยู่เทิงคอนโดนี่แหละค่ะ เห็นอยู่ค่ะ ไฟระยิบระยับอยู่เทิงคอนโดนะคะ แต่ว่าดาวบ่มีค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นให้บริการตลอดทั้งคืนเลยค่ะ รถเมล์สองชั้นเมืองฮ่องกงนะคะ และอันนี้ก็เป็นหม่องออกกำลังกายของ แล่นลิดๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เขาเจ้าเรียกระยับอยู่เทิงคอนโดนี่แหละค่ะ เห็นอยู่ค่ะ ไฟระยิบระยับอยู่เทิงคอนโดนะคะ แต่ว่าดาวบ่มีค่ะ เมืองบ่รู้จักหลับค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นจั่งซี้แหละค่ะ ตลอดทั้งคืนทั้งวันเลยค่ะ รถนี่ก็แล่นหมด เป็นที่เล่นกีฬาอีกหม่องหนึ่งของเด็กน้อยอะค่ะ คืนนี่เลยค่ะ รถนี่ บ่ว่าสิเป็นรถไฟฟ้าน้อยหรือว่ารถเมล์เนี่ยค่ะ นะ ก็สิแล่นอยู่จั่งซี้แหละค่ะ หมดคืนนะคะ แล้วก็มี นี่ก็คือบรรยากาศยามมื้อคืนของเมืองฮ่องกงเนาะค่ะ ท้องฟ้าก็ มืดครึ้ม ทางนี้ก็สิติดถนน ติดถนนใหญ่ค่ะ มีรถเมล์ รถแท็กซี่ พาท่านผู้ชมมาชม นี่ค่ะ ยิบระยับอยู่เทิงคอนโดนี่แหละค่ะ เห็นอยู่ค่ะไฟระยิบระยับอยู่เทิงคอนโดนะคะ แต่ว่าดาวบ่มีค่ะ รถเมล์สองชั้นค่ะ รับส่งผู้โดยสาร ตลอดทั้งคืนเลยเด้อค่ะนี่ รถเมล์อันสองชั้น รถเมล์สองชั้นค่ะ รับส่งผู้โดยสาร ตลอดทั้งคืนเลยเด้อค่ะนี่ รถเมล์อันสองชั้น ทางนี้ก็สิติดถนน